สาวสวยคนนี้ค่ะ เธอบอกว่าฉันจะเดินทางคนเดียว เพื่อไปเซอร์ไพรส์เพื่อนของฉันในประเทศไทย ลองดูแล้วกันนะ รู้ไหมว่าฉันเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่แมนเชสเตอร์จ้ะ รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันเคยไปเที่ยวประเทศหนึ่งในเอเชีย แต่ขอบอกเลยนะ ว่าฉันนะรู้สึกกลัวมากพ่อของฉันก็เลยขับรถไปส่ง ระหว่างทางเนี่ยพ่อของฉันเขาแบบดูทำหน้าสิ พ่อจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่ในที่สุดนะ พ่อฉันก็ให้ฉันเดินทางไป ฉัน say goodbye จุบุคุณพ่อ แล้วก็ bye bye ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันน่ะจะได้ไปเที่ยวเมืองไทย ฉันจะไปเที่ยวเอเชียรอบนี้เป็นเวลาสามสัปดาห์ อย่างว่าแหละ นี่คือชีวิตที่ฉันเลือกเอง ฉันน่ะอยากไปเที่ยวมากๆเลยนะ นี่คือครั้งแรกที่ฉันบินกับสายการบินนี้ตอนนี้ฉันอยู่ที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะ โอ้เช็คอินเรียบร้อยละ กระเป๋าของฉันสีชมพู ฉันรู้สึกว่า อืม ยังไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าฉันลองเลือกบินสายการบินนี้ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยแพง ฉันก็เลยมาแวะซื้อหนังสือซะหน่อย พอคิดว่าถ้าเกิดไปเมืองไทยต้องใช้เวลานั่งเครื่องบินนานพอสมควร ก็เลยต้องหาหนังสือมาอ่าน และนี่เติมพลังก่อนเดินทางซะหน่อย เพราะว่ารอบก่อนที่ฉันบินไปเอมิเรตส์เนี่ยตอนไปเที่ยวที่ออสเตรเลีย คือตอนนั้นน่ะฉันขอพนักงานเนี่ยเสิร์ฟอาหารที่เป็นมังสวิรัติให้ฉัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เสิร์ฟแบบนั้น ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันกินข้าวเองก่อนดีกว่า หลังจากนั้นนี่ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วสินะ ตอนแรกเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งข้างฉัน แล้วก็ฉันก็ว่าทำไมท่าทางแปลกๆ สรุปที่ไหนได้ เธอมานั่งที่นั่งผิด แล้วฉันก็ได้เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่บนเครื่องบินด้วยนะ แม่ทุกๆครั้งที่ฉันไปห้องน้ำเนี่ย โอ้โห ฉันรู้สึกว่ามันปั่นป่วนมากๆเลย แล้วก็ระหว่างทางต้องแวะไปทรานสิตที่ปักกิ่งซะหน่อย หลังจากนั้นก็เลยหาสตาร์บัคกินเพิ่มพลังให้ตัวเอง หลังจากนั้นเพียงแค่ห้าชั่วโมง จากปักกิ่งฉันก็มาถึงประเทศไทยแล้วนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าฉันน่ะได้มาถึงประเทศไทยแล้วจริงๆ โจฮันน่ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันก็มาเที่ยวเมืองไทยคนเดียวเหมือนกัน โซโล่ไปเลยจ้ะ ขอบอกนะว่าสนุกและมีความสุขมาก ลอรี่บอกว่าขอให้เธอมีความสุขมากๆเลยนะ ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องแฮปปี้มากๆแน่ๆเลย และหลังจากที่มาถึงเมืองไทยนะคะ เธอบอกว่าวันนี้ฉันแวะมาเดินห้างในเมืองไทย รู้มาด้านนอกอะเจอพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยสิ โอ้โห แล้วดูข้างล่างต้องแบบว่าทำความสะอาดกันเลยทีเดียว เพราะฝนเนี่ยสาดเข้ามาจนถึงในห้างเนี่ยสิ นี่ฉันมาห้างที่แบบว่าใหญ่มากๆในเมืองไทยเลยนะ เราอะได้เจอเพื่อนและฉันก็ช้อปปิ้งอย่างมีความสุข เธอดูสิฉันได้เจอแบบว่าเสื้อผ้าเก๋ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะฉันมาเดินอยู่ในห้างไอคอนสยามนะ แต่ขอบอกเลยว่าทุกๆอย่างเนี่ย ราคาเหมือนกับเสื้อผ้าที่อยู่ที่ Urban Outfitters เลยอะราคาแบบแบบเดียวกันเลยนะ แล้วก็หลังจากซื้อเสื้อผ้าเสร็จ ฉันคิดว่าจะต้องไปโฮสเทลที่จองเอาไว้ ดูดิ ฉันมีความสุขมากๆเลย ฉันได้เสื้อผ้าเก๋ๆน่ารักน่ารักมากมายเลยแหละ พวกเราได้ซื้อกระโปรงแล้วก็กางเกงที่จะเอาไว้ใส่แล้วนะ และหลังจากนั้นเราคิดว่าวันถัดไป เราจะได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆของเราแล้วล่ะ นี่แล้วดูสิ ฉันได้เจออะไร มาถึงเมืองไทย โอ้ลาบูบู เธอดูสิ น่ารักจริงๆเลยอะมีแบบหลายแบบเลยนะ มีพวกเครื่องประดับด้วย ฉันไม่คิดเลย ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าจะได้เจอแบบนี้จริงๆ แหมฉันน่ะอยากจะซื้อกลับไปที่อังกฤษจริงๆเลยอะหลังจากนั้นก็ยืนจ้องกับเพื่อนอยู่นานค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อแบบไหนดี บอกอยากจะได้ทุกสีเลยอะหลังจากนั้นค่ะ เธอก็ได้ไปที่โฮสเทล บอกว่าวันนี้เราจะมาเที่ยวที่กรุงเทพเอาแบบเต็มๆวันเลยนะ ตอนเช้าเติมพลังซะหน่อย กินผัดไทยกันทั้งคู่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เลยแวะไปเดินเล่น บอกว่าฉันน่ะเลือกอาหารมังสวิรัติคือมันดีมากจริงๆเลยนะ แล้วก็ได้ไปซื้อเครื่องประดับดูสิ โอ้โห คือตามถนนเนี่ยน่าเดินมากๆเลยนะ ฉันได้เจอซอยเล็กๆ แล้วก็มีร้านที่ขายเฉพาะอาหารมังสวิรัติด้วย ลองชิมดูดีกว่าว่าอร่อยไหม เฮ้ย คือดี แถมยังมีไอศกรีมที่แบบสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติด้วยนะ คือมันน่าทึ่งจริงๆ และหลังจากนั้นฉันก็ได้แวะไปที่ร้านน้ำชาร้านหนึ่ง เอ้ย แล้วก็ได้แวะขึ้นไปที่ดาดฟ้า ว้าว คือดีจริงๆเลยอะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าด้านบนคือเมืองไทยเนี่ยมีบาร์ที่เป็น rooftop ดีขนาดนี้ โอ้โห ฉันรู้สึกประทับใจจริงๆ ถ้าเธอมากรุงเทพนะ อย่าลืมมาที่นี่ล่ะ และแล้วฉันก็มาหาอะไรกินอีกทีหนึ่งที่ไอคอนสยาม ดูสิ วันนี้ฉันได้กินผัดไทย ราคาแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีเหมือนกับว่าเปาะเปี๊ยะราคา หนึ่งร้อย บาท โอ้โห ฉันให้ สิบ เต็ม สิบ เลย คืออร่อยมากๆ ส่วนอันนี้ผลไม้ที่แบบเชื่อม อ๋อ ก็ธรรมดาแหละ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงราคา หนึ่งร้อย บาท ว้าว ฉันให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลย อร่อยมาก และวันถัดไป ฉันน่ะจะไปเที่ยว มีคนบอกว่าให้ระวังนะช่วงเนี้ย เพราะว่ากรุงเทพอ่ะฝนตกแทบจะทุกวันแหละ แต่นั่นน่ะไม่ได้ทำให้ฉันน่ะหยุดเที่ยวได้หรอกนะ ฉันก็ยังมีกำหนดการการไปเที่ยวของฉันในทุกๆวันตามปกติ ฉันได้แวะดื่มชานมไทยด้วย แล้วก็ไปไอคอนสยามต่อ แต่ว่าฉันจะต้องนั่งเรือข้ามฟากเพื่อมาชมวัด โอ้โห เธอคือสวยมาก ฉันรู้สึกหลงรักวัฒนธรรมไทยเลย เธอดูสิ น่าทึ่งจริงๆ แต่ว่าการที่จะเข้ามาเนี่ย ก็ต้องเสียค่าเข้านะจ๊ะ คนละประมาณ แปด ปอนด์ หลังจากนั้นนั่งเรือข้ามฟากไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห แค่ สี่สิบ บาทเองราคาถูกมาก เธอดูในยามค่ำคืนสิ สวยจริงๆเลยอะและหลังจากนั้นพวกเราก็ได้แวะไปทานอาหารไทย เป็นอาหารมังสวิรัติที่แบบว่า รสเลิศโอ้ฉันขอบอกกินแล้วแทบจะละลาย มันอร่อยสุดๆเลยแหละเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพเลยนะ และในยามค่ำคืน เธอก็บอกว่าได้แวะมาทำเล็บสักนิดนึงค่ะ ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย แต่ว่าร้านนี้ยังเปิดอยู่เลย มันรสมากๆ สวยตามที่ฉันต้องการเลยล่ะ ก่อนเข้าห้องแวะมาที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซะหน่อย และอีกวันหนึ่งนะคะสองสาวเพื่อนซี้ก็ได้ไปที่ Rooftop Bar อีกแล้ว เธอบอกว่าถ้าเกิดใครมากรุงเทพฉันขอบอกเลยนะ ว่าเธอจะต้องมาที่นี่เป็น Rooftop Bar ที่ดีที่สุดในกรุงเทพเลยล่ะ ฉันชอบมากสองสาวสวยมีความสุขมากๆเลยนะตอนที่ได้มาเที่ยวในเมืองไทย หลังจากนั้นค่ะ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจ ว่าจะไปเที่ยวที่บาหลีต่อ บอกว่าฉันน่ะคิดถึงเซเว่นอีเลฟเว่นในเมืองไทยมากๆเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กรุงเทพอะอากาศร้อนแล้วก็ชื้นมากๆเลยล่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจลองเดินทางไปที่บาหลี เพราะว่าลองดูแล้วอากาศเหมือนกับว่าจะเย็นกว่าที่กรุงเทพนิดหนึ่ง แต่แล้วก็ได้เวลาขึ้นเครื่องละสินะ อ๋อ ที่นั่งนั้นเล็กนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังพอจะโอเคแหละ เป็นเที่ยวบินที่แบบว่าฉันรู้สึกปั่นป่วนมากๆ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเล็กนิดนึง ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ เราสองคนไปถึงบาหลีในช่วงค่ำๆ ก็เลยมองดูแล้วก็เดินสำรวจโรงแรมสักนิดนึง นี่แหละเป็นโรงแรมที่บาหลี ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเดินทางจากเมืองไทย รู้มาไปถึงบาหลีเนี่ย ฉันหิวมากๆเลยแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากกินพิซซ่า แล้วก็รอดูว่าวันถัดไปพวกเราจะทำอะไรได้บ้าง และพอวันรุ่งขึ้นค่ะ ทั้งคู่บอกว่าฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ มาบาหลีนึกว่าจะดี แต่ว่านี่คือคำสารภาพ โอ้โห คือฝนตกหนักมาก เป็นสภาพที่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ คือฝนตกหนักแบบนี้ ฉันคงไปไหนไม่ได้เลยอะคิดว่าบรรยากาศที่กรุงเทพตอนฝนตกเนี่ย โอ้โห คือร้อนชื้นแล้วนะ มาเจอบาหลี แย่ยิ่งกว่าเดิมซะอีก ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องมาลองดูกันนะคะว่าสองสาวสวยจากอังกฤษ เธอจะตัดสินใจเที่ยวต่อแบบมีฝนในบาหลี หรือจะกลับมาเที่ยวต่อที่เมืองไทยดี เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นและความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ